เวลาอยู่หน้ากล้องหรือเวลาถ่ายรูปว่าเอ้ยทำไมเราดูหมองจังอะทั้งๆที่เราเองก็เป็นคนผิวขาวนะ แต่ทำไมเราดูหมองหมองจากคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าคนอื่นเขาแบบ the aura กว่าเราเยอะมากๆโบเลยรู้สึกว่าเออมันอาจจะถึงเวลาแล้วมั้งที่เราจะต้องเริ่มดูแลตัวเองโบเลยได้รู้จักกับสิ่งนี้มาก็คือตัวคอลลาเจน gummy พี่เคยได้ยินไหมคะ
คอลลาเจน gummy
gummy วันนี้ก็พกมาด้วยค่ะ
อ่ะ
นี่เลยค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ มันคือ
นี่ Bestro X DHC ค่ะ มันเป็นคอลลาเจน gummy ค่ะพี่บูดี ตัวเนี้ยแบบมีมาตรฐานเหมือนญี่ปุ่นเป๊ะๆเลยคือมีทั้งแบบวิตามิน
อืม
B12 มีคอลลาเจนแน่นอน แล้วก็มีวิตามินซีค่ะ แล้วก็มีตัว
ครับ
ไบโอตินด้วย
ครับ
ไบโอตินก็คือโบรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันตอบโจทย์ทั้งหมด
อืม
แล้วมันกินง่ายแล้วมันอร่อย แล้วกินแค่วันละ
อืม
2 เม็ดพอ
ครับ
แล้วคือกินง่ายในที่นี้คือมันเหมือนขนม แต่โบกินตัวเนี้ยวันนี้ค่ะ
ครับอืม
วันนี้พี่ที่เขาแต่งหน้าให้โบยังทักเลยว่าแบบเอ้ยโบทำอะไรมาทำไมแบบวันนี้แต่งหน้าแล้วดูแบบมันไม่
ครับ ว่า
crack มันไม่แห้งแล้วน้องหน้าดูใสขึ้นนะบอกใช่ค่ะพี่เพราะเขาก็ดู
อืม เออ
IG โบเหมือนกันเขาบอกน้องเพิ่งกลับมาจากทะเลไม่ใช่หรอใช่ก็เนี่ยแหละตัวเร่งฟื้นฟูของโบ
ครับ
คือตอนนี้คือจะไปทะเลไม่ต้องกลัว
ปกติจากราคา 1,192 บาท
92 บาทเหลือ 999 บาทได้4ซองค่ะ
ได้สี่ซองเลย
ใช่ค่ะทำได้ 3 เดือนก็บอกว่าเลยคุ้ม